ตูนที่มันวิ่งตัวกล้วยๆสีเหลืองอะ หน้าเหมือนตอง
พี่บิวมันได้แล้วนะ
ทำอะไรที่เธอต้องการ อยากจะ dance ไปกับเพลง ออกทะเล จะวิ่งบนชายหาดออกไปไหน เจออะไรที่ดีข้างทาง แล้วจะรู้สนุกไหม แล้วมีใครจะไปไหม กับโลกที่กว้างใหญ่จะช้าทำไมออกไป พร้อมกันยกมือขึ้นมา จะไม่มีอะไรที่ทำให้ใจ ไหว ยกมือขึ้นมา ไม่ต้องกลัวอะไรเธอหากเธอไป กับ
นี่เรามาทูบนะไม่ได้มาทอง
และจะไม่มีใครมาฉุดรั้งเพราะชีวิตเรามีอยู่แค่นั้น ออกไปด้วยกันให้ฉันพาไป
พูดคร่าวๆอ่ะ
เ
เราอ่ะที่รู้ว่าเราเปิดกล้องเว้ยใช่ไหมหน่อยนึงพูดปกติเหรอวะ
ตรียมแนะนำตัวนะ
อะไรอย่างเงี้ยแบบเอาเป็นเหมือนตัวเองปกติทำอะไร
เอาให้เหมือนพูดคุยกันนะมึง
ทางฝั่งอเมริกา ครับ อันนี้คือที่เราจดทะเบียนการค้าจะเป็นรูปนี้นะครับ
แล้วก็แบบเฮ้ยการทำธูปเลย
เราเรียกรวมว่าหกทูปเพราะหกทูป
สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้หลังอ้าว
หลังจากที่เราไปทำบุญกันมา
เฮ้ยกูรู้แล้วสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนวันนี้เรามาทำอะไรกันแพรแล้วก็พูด
วันนี้นะคะ เราก็ไปทำบุญกันมา ทุกคนอาจจะสงสัยนะคะว่าธูปนั้นทำมาจากอะไร
วันนี้ผมก็พาเพื่อนๆมาที่จังหวัดสิงห์บุรีนะครับโรงงานธูปหอมพรหมประสิทธิ์เพื่อมาดูวิธีการทำธูปผลิตธูปทุกคนจะได้หายสงสัยกันเลยครับว่าธูปนั้นผลิตมาจากอะไรก่อนอื่นเราไปรู้จักกับสมาชิกในกลุ่มของเรากันก่อนเลยครับไปเลย ไม่เป็นไร
หลังจากที่เราไปทำบุญกันมานะคะ
สุภาพ
เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าธูปอะทำมาจากอะไร
โอเควันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆไปแก้ข้อสงสัยกันหนึ่ง สอง
เดี๋ยวขำของตัวเองอะ
หนึ่ง อ้าว
มาหนึ่งสองสาม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราก็มาอยู่กันที่จังหวัดสิงห์บุรีนะครับวันนี้เรามาทำอะไรกันแพร
วันนี้นะคะ เรามาทำบุญนะคะ หลังจากที่เราไปทำบุญมาเพื่อนๆอาจจะสงสัยนะคะ ว่าธูปทำมาจากอะไร
วันนี้พวกเราก็จะพาเพื่อนๆมาแก้ข้อสงสัยกันนะครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่จังหวัดสิงห์บุรีนะครับ วันนี้เรามาทำอะไรกันแพร
วันนี้นะคะเรามาทำบุญกัน หลังจากที่เราไปทำบุญมาแล้วเนี่ย เพื่อนๆอาจจะสงสัยนะคะว่า ธูปนั้นอะทำมาจากอะไร
วันนี้พวกเราก็เลยพาเพื่อนๆมาแก้ข้อสงสัยกันครับ วันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดสิงห์บุรีโรงงานธูปหอม โรงงานธูปหอมพรหมประสิทธิ์ครับ ต่อไปเราไปรู้จากสมาชิกของกลุ่มเรากันก่อนเลยครับ ไปเลย โอเคปะแล้วใครแล้วพันก็ถามต่อบอกว่า เอ้ยกิจก็ถามต่อบอกว่า กิจก็ถามต่อบอกว่า แล้วโรงงานนี้ก่อตั้งมากี่ปีแล้วครับ
บันทึกอยู่นะ
ใช่ ก็กิจก็ต้องพูดว่าโรงงานนี้ก่อตั้งขึ้นมากี่ปีแล้วครับ
มาสิงห์บุรี
อย่าติดขัดนะมึง
ไม่เป็นไรถ้าขัดก็เอาใหม่ได้
แค่เนี้ย แล้วก็พอกิจถามเสร็จก็อ๋อขอบคุณครับแล้วพันก็ขึ้นบอกว่า
ฉันสวยไหม หล่อ
แล้วงบประมาณที่ใช้ในการทำธูปแต่ละครั้งเนี่ยมันจะตกอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ลองพูดดิงบประมาณที่ใช้ในการทำธูปเนี่ยจะมือประมาณเท่าไหร่อะคะประมาณพูดอย่างนี้
ตากล้องกลับ
โกแล้วนะโรงงานนี้ก่อตั้งมากี่ปีแล้วครับ
จำได้แต่ชื่อแม่แม่ชื่อ
ใช่ ก็ไอ้นั่นใครเป็นผู้ริเริ่มลงที่จะก่อตั้งโรงงานธูปหอมพรหมสุนทรนี้ขึ้น
คุณแม่ชื่อ วันแต้ว
ก็เดี๋ยวตอนแรกอะเพื่อนๆมายืนกันข้างหลังให้หมดเลยนะ
ลูกชื่อ
โอเคปะ
ข้าถามว่าอะไร
ที่ใช้ในการทำธูปแต่ละครั้งเนี่ยคือประมาณกี่บาทถึงกี่บาทครับ ในการทำธูปเนี่ยใช่
สวัสดีคั่ะ
สวัสดีคร บสวัสดีเพื่อนๆชาวพิบูลวิทยาลัยทุกคนนะครับ วันนี้เราก็พาเพื่อนๆมาอยู่กันที่จังหวัดสิงห์บุรีกันครับ วันนี้เรามาทำอะไรกันแพร
วันนี้นะคะเรามาทำบุญกันนะคะ เพื่อนๆคะสงสัยไหมคะว่าธูปทำมาจากอะไร
ในเพื่อเพื่อนๆสงสัยกันวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการทำธูปกันครับ
เอามา
สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราก็พาเพื่อนๆมาอยู่ที่จังหวัดสิงห์บุรีกันครับ วันนี้เรามาทำอะไรกันแพร
วันนี้นะคะเรามาทำบุญกัน เอ๊ะเพื่อนๆคะสงสัยไหมคะว่าธูปนั้นทำมาจากอะไร
ใช่ครับ หลายๆคนอาจจะสงสัยนะครับว่าธูปทำมาจากอะไรกัน วันนี้เราก็พาเพื่อนๆมาหายข้อคิดให้หายข้อสงสัย
เห็นไหมเพื่อนๆค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้เราก็พาเพื่อนๆทุกคนมาอยู่กันที่จังหวัดสิงห์บุรีกันครับ วันนี้เรามาทำอะไรกันเอ่ย
วันนี้นะคะเรามาทำบุญกัน หลังจากที่ทำบุญเสร็จนะคะ เพื่อนๆคะสงสัยไหมคะว่าธูปทำมาจากอะไร
วันนี้เราก็เลยพาเพื่อนๆมาถึงโรงงานธูปที่จังหวัดสิงห์บุรีกันเลยครับ วันนี้เรามาถึงโรงงานธูปหอมพรหมสุนทรครับ หรือในนามว่าโรงงานธูปหอมพรหมประสิทธิ์นั่นเองครับ ก่อนที่เราจะไปดูวิธีการผลิตนะครับ เดี๋ยวเราไปแนะนำตัวสมาชิกกันในกลุ่มกันก่อนเลยครับ ไปเลยเริ่มที่ผมก่อนนะครับ สวัสดีครับ ผมนายกิติทัศน์สุจริตจันทร์ครับชั้นอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่4/9 เลขที่1ขอสวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้เราก็พาเพื่อนๆทุกคนมาอยู่กันที่จังหวัดสิงห์บุรีกันครับ วันนี้เรามาทำอะไรกันเอ่ยแพร
วันนี้นะคะเรามาทำบุญกันหลังจากที่เราทำบุญแล้ว เพื่อนๆคะสงสัยไหมคะว่าธูปทำมาจากอะไร
ใช่แล้วครับ หลายๆคนอาจจะสงสัยนะครับว่าธูปนั้นผลิตมาจากอะไร วันนี้เราก็พาเพื่อนๆทุกคนมาอยู่กันที่โรงงานธูปกันเลยทีเดียว วันนี้เรามาถึงกันที่จังหวัดสิงห์บุรีครับ มาอยู่กันที่โรงงานธูปหอมพรหมสุนทรครับ หรือที่ทุกคนรู้จักกันในนามโรงงานธูปหอมพรหมประสิทธิ์นั่นเองครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยดีกว่าครับอย่ารอช้าไปเลย
ฉันคิดว่ารักเธอหมดตัวเธอคนทั้งใจ ยัง
ขอบคุณอีกครั้งให้เธอได้รู้นานแค่ไหนรักเราก็ยัง
กูสงสัยเรื่องธูปมากเดี๋ยวกูจะถามแล้ว
ความเข้าใจ
ไม่ได้
ขอบคุณจากหัวใจ